กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวคิงข้ามบ้านเฮา ออกมาข้างนอกอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พาปู่ออกมา หาหมอเนาะพ่อพี่น้อง ทางหลังก็สิมีลุงเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยทั้งนี้กับปู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ มือเดียวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เจ็บมือเนาะ
เจ็บมือโดย
มาแต่หาหมอ
มื้อนี้เฮาก็ กำลังมาแต่หาหมอเนาะกำลังว่าสิเว ซื้อ ท่อ เก็บน้ำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ซูเปอร์รถเฮาก็สบายดี
โดยกำลังขับรถอยู่
<laughs> โดย
สบายดีเนาะ
เนาะโดยเพิ่นบอกว่ามี FC มิ่นเข้ามาอยู่เลยเนาะว่าเวลาขับรถสบายดีบ่ยกมือก็ได้ดอกเพิ่นว่า
เอาเนาะว่าเอ้าคือบ่ยกมือว่าแท้
โดยสบายดีก็ได้เนาะบ่ต้องยกมือเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดหม่อง ซื้อท่อแล้วเนาะบ่แซนเนาะกำลังมาแต่ห้องหมอไปพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่ะเนาะบ่แซนจับกล้องให้เด้อเนาะอุ้มอันนู้นน้อยผู้คนน้อยเฮาผู้ขี้ดื้อเฮาเว้ยพี่น้องเอ้ย
นอน
เล็กน้อยก็นอน <laughs> เดี๋ยวให้บ่แซนลงไปถ่ายเบิ่งเนาะ
โดยเอ้เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิถามทางเพิ่นก่อนเนาะ ขายท่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะเอาเมื่อเอ็ด เก็บน้ำเนาะ ก็ตัวนี้ มันวงใหญ่เนาะตัวนี้เนาะตัวนี้วงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยบ่นี่
ร้อยบ่ อ๋อเพิ่น80บ่ เอ้าแบบนี้กับแบบนี้แต่มันกลัวบ่ อ๋อ80บ่เพิ่นจะเอาจักท่อนน่ะถามเพิ่นก่อนเนาะ ถามแม่นุ่นว่าเอาจักท่อนน่ะ ใส่ได้จักท่อนรถนี่ สองท่อนเนาะใส่สองท่อน ท่านก็เอาสองท่อนเด้อ มาถอยเข้านี่บ่ อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นยังถามอยู่เนาะ เสาก็มีเนาะเสาก็มีเบิดเลยพี่น้องเอ้ยครบวงจรเลยอยู่นี่เนาะ เอาสองท่อนเนาะ
โดยเอาทรงท่อเนาะ
สองท่อนก่อน
บ่ได้ลงเลือกกับบ่แซนซ้ำเนาะพี่น้อง
บ่เลือกก็ได้ดอกเนาะเพราะว่ามันก็
เอาโต๊ะปากบ่แตกหรือบ่แซนเนาะ
<laughs>
ฮอดเม็ดอยู่บ่บ่แซน
เดี๋ยวสิถอยรถให้เพิ่นก่อนเพิ่นบอกให้ถอยรถลงมาก่อนก็ได้เนาะ ลงมาก่อนก็ได้
เห็นไหม
แม่นลงมาก่อนก็ได้
ตอนนี้ก็ลงมาแต่รถแล้วเนาะพี่น้องพระเอกน้อยเฮา
ง่วงนอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อานนท์น้อยก็นอนน้อยพี่น้องเอ้ยกำลังออกมาแต่ห้องหมอเนาะแล้วก็มาก็ว่าสิเมื่อบ้านแล้วก็สิแวะซื้อท่อเลยเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเมื่อเนาะโดยเดี๋ยวไปเลือกเบิ่งท่อก่อนเนาะพี่น้อง เอาท่อ
แม่กำลังถอยรถเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งบ่าวแซนก็สิถอยรถเอา ท่อเนาะพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงอยู่บ่เนาะ <laughs> อยู่ไกลเนาะพี่น้องเอ้ย อุ้มลูกนำ เดี๋ยวสิให้บ่าวแสนถอยรถเอาท่อเมื่อจักสองท่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อเฮ็ดท่อ เฮ็ดอันเพิ่นห้องน้ำเก็บเนาะแม่นบ่
แม่นต้องเก็บ
เฮ็ด
เวลาซักผ้าจังหยังพ่อแม่พี่น้อง
น้ำเก็บ เวลาซักผ้าเวลาอาบน้ำเนาะแล้วก็สิเมื่อเฮ็ดอันหม้องอันล้างจานให้น้ำลงไปเฮ็ดหม้องเก็บน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย โดย สิมาปรับปรุงเรือนครัวพอบ่ได้ล้างถ้วยล้างบ่วงตากแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยรอลุ้นเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำหลังมื้อนี้เฮามาซื้อท่อซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปะไปเบิ่งเพิ่นเนาะเพิ่นกำลังสิเอาท่อขึ้นรถเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอา คือมีสีดำกับสีขาว
เอาดินใส่ ดินใส่แล้วก็แกะมัน
โอ้เอาดินใส่
แล้วมันจะ
โอเคที่ ว่า มีฮอตเมตรบ่
เป็นเม็ด นี่เม็ดนึงบาท
ช่วงใหญ่ดีเนาะ
นี่ไง 80 ราคามันต้องจับ
โอ้นะ60นี่เท่าไหร่ ลูกยางว่าพี่ลูกยาง สองปอกเอาขึ้นได้บ่เนาะ โดนเท้าน้อยพวกไปจักสองปอกยังเสียวขึ้นได้หรือบ่
ได้แต่ซองปอกพ่อแม่พี่น้อง
เอาเมื่อสองปอกเอาไปพี่น้องเลย ลมอยู่บ่ ยองเงียงเอา
ใส่ฮอตสามตอนที่ตอน
โอ้
ไปได้
ใส่ได้อยู่บ่เนาะ <laughs> ค่อนข้างใหญ่อยู่เลยเนาะจะว่าสิได้เปิดผ้าถ่ายเมื่อบ่จ๊ะ
มันบ่อยู่ มันไม่ได้ใส่บริพามันเนี่ย
เจ้าที่เครื่องนี้ หมดแล้ว
แต่มันสิแต่มันตกมันเนาะ
ได้บ่
บ่มีเสื้อมาขัดไว้นะจะมันไดนะ
บ่มีเชือกแม่ไม่ได้ก็กิน หาเชือกบ่ได้เลยนั่น
บ่ไหลไหลนะ
เชือก
มันไหลเนาะบางเทื่อเอา
ไหลไหลบ่ไหลนะ เห็นบ่
เป็นมารถเต้นไรบ่
บ่ไหลเนาะ
แม่น
บ่ไรบ่แล้วเปิดท้ายเมื่อบ่ว่าแซน
เปิดท้ายมื้อเนาะ
ไปถ่ายเมื่อ
บ่ได้แล้วครับ แล้วบ่เป็นหยังหรอกเนาะ
บ่ไหลให้ไหลนะ
ได้อยู่หรอกเนาะ
ค่อย
เอาเมื่อ
ไว้จ่ายเงินเพิ่นบัด
จ่ายเงินอยู่อยู่กระเป๋าอยู่ในเนาะว่าแสนเนาะ
เอาผามันนี่ซะ
เอาพาสองอันได้บ่แสน
ผาพิษด้วยซะคือบอกเขา
เดี๋ยวเพิ่นกำลังไปเอาให้อยู่
เรียกว่า
เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะแม่พี่น้องเอ้ยออกมาข้างนอกก็ต้องสภาพแบบประมาณนี้แหละ <laughs> ตอนนี้ก็รอเนาะรอให้เพิ่นเอาฟ้ามาให้ก็
แม่นภาพ
ก็จะได้จ่ายเงินเพิ่นเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าท่อนหนึงเท่าไหร่นะ60บ่
แม่น60
60,000แม่พี่น้องเอ้ยโดย เอาสองท่อนเนาะก็ 120,000
แม่น แม่น
แล้วก็ตอนนี้ก็ฟ้าบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่เนาะยังบ่ทันได้ถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย
พาก็อีกราคาหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
ฟ้าก็คนละราคา <laughs>
พาปิดก็อีกราคาหนึ่ง มันคนละราคา
เพิ่นกำลังกิ่งมาเหรอ สิให้เพิ่นทดสอบ
ได้ขึ้นไปครับ
เดี๋ยวสิให้เพิ่นทดสอบมันปิดเบิ่งก่อนแน่เนาะ
ปล่อยเพิ่น
<laughs> ยันว่ามันบ่พอดี ยับรถขึ้นเทิงบ่
ให้มันอารมณ์เทิงเลย
ยับรถขึ้นเทิงอีกหน่อยหนึง
อ้าว
ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาผ้าปิดมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้นี่รวมเป็นชุดเลยบ่นี่หรือว่าแนวใดเนาะ
บ่ได้บ่ขายแยกชิ้นส่วนเลย
โอ้ยขายแยกชิ้นส่วน
เจ้าเอาถูกไปขึ้น
<laughs> โดย ส่วนผ้านี่ก็ตั้งหาก
มานี่แม่จะไปได้ยังไงก่อน
เอาเข้าไปตัวไหน
หาน้ำ
เอาเข้าไปตัวไหนหุ่นผามันน่ะ
ไอ้เพิ่นนั่นยับรถขึ้นไปทั้งเทิงเพิ่นก็ได้
บ่ ตูดน่ะตัวนอกเข้าไปในแล้วก็เอาตัว <coughs> ตัวนั้นขึ้นน้ำหลังมาใส่ตัวนอก เออ
ทั้งเสาเพิ่นก็มีเนาะแพ่พี่น้องเอ้ย มีทั้งท่อน้ำท่อแบบใส่ทางใส่หยังก็มีเบิดเลยเนาะว้าหลายอีหลีแพ่พี่น้องเอ้ย
มีครบ
มีครบสุดเลยเสาเฮือนเสาซ่านมีเบิดเลย มันเฮ็ดเบิดเลยเนาะอ้าแดดแล้วเนาะเริ่มแดดออกแล้ว
แม่น
เลย เดี๋ยวสิหาอัน เข้าไปในรถได้บัด
ใส่เป็นหมอกแดดเนาะเมื่อเช้านี่เนาะ
โดยเมื่อเช้านี่เป็นหมอกไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หมอกแดด
เมื่อเช้านี่มีหมอก หมอกลงแห้งแห้งเมื่อเช้านี่สงสัยสิเปลี่ยนอากาศใหม่คือสิเป็นแบบ
เปลี่ยน อากาศร้อนบัดนี้
แม่นเป็นอากาศร้อนบัดนี้ หรือว่าหมอกกันเปลี่ยนฤดูกาลบ่เพิ่นเนาะ
แม่นแม่นพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> หมอกเปลี่ยนสภาพ
นี่เข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ
สิเข้าฤดูร้อน ตอนนี้เฮากะสิไปจ่ายค่าท่อแล้วก็ค่าฟ้ามันเนาะพี่น้องเอ้ยไปดุนเบิ่งว่าสิเท่าไหร่เนาะโดย เสาน้อยเสาใหญ่มีเบิดพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเทใหม่เนาะบ่สิเพิ่นกำลังเทใหม่เนาะ กำลังสิเฮ็ดเสาพ่อพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างในก็มีเด็กขายพร้อมเนาะโดย มีเด็กขาย มีกะโล
โดย มาจ่ายค่าท่อ เด้อ ท่อซองกับพาปิด
อ๋อโดยสบายดีโดย เอาท่อสองอันเนาะที่ว่าอยู่น้ำรถ มีฝาสองอัน
เอาขึ้นแล้วแหล้วเนาะ
ให้เพิ่นคิดเงินก่อนเนาะให้พี่น้องเลย
นั่งละงบสิบ่ อ๋อ ผ่า วันนี้เป็นสี่เนาะ ขาสอง ขาสอง ท่อ
ซอง
สองเป็นสี่ สี่หกเท่าสี่ 240,000
ทำกันเลยบ่ฝา
แม่ราคาพากับโถราคา
ราคาฝาก็พอสำคัญแล้วคุณน้องพี่น้องเออเนาะ
โดย สำคัญเลย
ก็ได้เป็นอะไรเท่าไหร่
นะ
ซอง
240,000
240,000เพิ่นว่าเนาะ นึกว่าราคาผาสิบ่ฮอดพุ่นบ่พี่น้องเอ้ย เลย
ราคาเดียวเลยราคา
โอ้ราคาเดียวกันเนาะ โดยบ่ได้เอาเนาะเอาแค่ท่อกับปลา เอาอันท่อสองอันเนาะแม่พี่น้องแล้วก็ปลาสองอันเพิ่นว่าราคาเดียวกันอันละ60เพิ่นว่าเนาะโดยเฮาก็บ่เคยซื้อจักเทื่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อแต่ข้าวเฮ็ดห้องน้ำก็แต่โดนๆเลยเนาะก็บ่ได้แพงส่ำนี้ คือว่าแหละปัจจุบันนี้มันยังก็แพงเนาะแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็รอเงินทอนเนาะจังหน่อยเฮาก็สิไปหาอนุนน้อยอนุนน้อยก็ให้พ่ออุ้มถ่าอยู่แม่พี่น้องเอ้ยโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ <laughs> หลังจากที่ ออกไปข้างนอกมาแล้วไปซื้อท่อมาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาท่อลงเนาะบัดนี้ โดย ปูเพิ่นก็เป็นแนวใดเนาะเนาะยังบ่ได้ถามเบิ่งปูเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มาแต่ห้องหมอแล้วก็ลงเลยเดี๋ยวเอาท่อหยังลงเลยสิถามเบิ่งอาการปูเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปหาหมอมาเป็นแนวใดเนาะ โดย
เป็นจังได บ่เขาห้องเขาแห้ง
เตอร์เบาดำเนาะสบายดีเนาะ
สบายดีเนาะสบายดีมื้อนี้ก็เพิ่นได้ซื้อ
สบายดีถ้าพ่อพร้อมเนาะ
แทงน้ำมาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิหาเหือหาแห้งเพิ่นลงเนาะ
หาเหือหาแห้งเนาะ
โดย
ทางอัน พี่อ้ายก็สบายดีเนาะ ขอเหือขอแห้งย่ออันแท่งน้ำเลยเด้อมื้อนี้บ่แม่นแท่งเด้เนาะท่อน้ำ โดยระวังนะบ่แสนเด้ ทับตีนเด้ มีแต่ผู้เนื้อๆเนาะนี่ <laughs>
เอาสามเดียวสามเดียว
พูดแล้วไปพูดรถผู้
เอา สามคนเนาะย่างเป็นบ่เนาะ เอาโดย
อีกไว้แล้วพวกทางใต้นะ
โดย ดีท่อหลายคนซอยกันเนาะพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนแล้วกะ ซื้อมาสองปอกก่อนเนาะ เฮ็ดหมองน้ำเก็บเนาะพี่น้องเอ้ย
60 นี่60
60ดิ
ท่อก็60ฝาก็60ตอนแรกคิดว่าฝาสิบ่แพงซ้ำท่อ <laughs> ซ้ำกันเลยเอาหามได้บ่เนาะสี่แล้วตัวนี้เนาะเอามีแต่ผู้เนื้อๆ <laughs> เลย ดีท่อหลายคนซอยกันเนาะแม่พี่น้องเอ้ย บ่แซนเจ้าจะพาเอาลงแล้วมันทับตีนเจ้าเด้ หัวเล็บตีนเน่าย้อนได้เนาะ <laughs> นักเติบบ่บ่แซนพุ่นเจ้าไปกิ่งมันบินนะพุ่น รอเพิ่นมาก่อนเนาะ หมอกมื้อเช้านี่คือสิเป็นหมอกแหลดเนาะว่าแซนเนาะ
แหลด
หมอกแหลดบ่ แม่นมื้อเช้านี่หมอกเป็นหมอกแหลดไว้พี่น้องเอ้ย ฮึบฮึบ เอาไล่บ่สองคนไล่บ่
โอ้ลอยดีก้ามเนาะ
โอ้กล้ามกล้าม <laughs> เดี๋ยวบูกล้ามกล้ามมาเลย
ไม่พี่อยู่คุณหรือว่า
เอาตัวนี้มาพี่เนาะลืมตัวนี้มาพี่
เอามาพี่
<laughs> ตัวนี้มองเก็บน้ำห้องน้ำเนาะตัวนี้โอ้โยกไปโยกมา
ตัวนี้ก็เมียนหมองครัวตัวนี้
<laughs> โดย
ไป
สิเฮ็ดหม่องเก็บน้ำมาสองหม่องเนาะพี่น้องเอ้ยเก็บน้ำห้องน้ำแล้วเก็บน้ำห้องครัวเนาะโดยห้องครัวก็ล้างถ้วยล้างบวงเนาะห้องน้ำก็ซักผ้าอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
ปูมือลอกเดี๋ยวเบิ่งในให้ลอกไปน่ะเปิดปูน
เพื่อนก็หิมทางเนาะพี่น้องเอ้ย
เดินนะ
อึบอึบ
เอาไปไปเดินนะเดินนะ
โอ้โอ้สามคนได้ปะ
ไปพุ่นได้ตัวนี้
พี่ไป
เอาอ้างตะปอกนี่
อ่างละปอก
อ่างเก็บ
อ่างเก็บน้ำ <laughs> ยังบ่พออีกสองปอกเนาะมา ใส่ห้องน้ำอีกสองปอก ขอบมกขอบใจหลายๆ
เลยเลยเลย
โอ้
สบายดี
สบายดีโดย
คักแล้วคักแล้วบอกมา
เอาเลย เนาะก็ได้ย่อลงแล้วแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยป้าเตออยู่พี่ไพ่นี่ไพ่แน่นี่หลายคนแท้สบายดี
สบายดี
โดย
สบายดีสบายดีมือเดียวนี่แหละ มือนี่มันนุ่มมันแหลมไว้
เป็นจังไดเนาะเนาะเฒ่าปู่เนาะมาแต่ห้องหมอก็ยังบ่ได้ถามเฒ่าปู่เลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้กินยังบ่ได้กินฮอดยาได้นี่เนี่ยท่าน
เออ
กินข้าวแล้วจังได้กินยาเนาะ
บ่เพิ่นให้กินข้าวก่อนแล้วจังมื้อกินตอนเที่ยงมันเที่ยงได้นี่น่ะ
พอดีได้กินข้าวได้กินยา
เมื่อนี่กินได้ใส่น้ำนะใส่น้ำกินก่อนน่ะตอนแลง เม็ดหนึ่งตอนเช้าเม็ดหนึ่งตอนเที่ยงเม็ดหนึ่ง
เออ
เพิ่นว่าเป็นหยังเนาะ
มันเป็นอักเสบข้ออักเสบ
ขออักเสบ
เพิ่นยังสงสัยอยู่ว่า
ไปตรวจ
กระดูกตัวใหญ่ทางในนี่เพิ่นยังบ่ทันได้เห็นคักเพิ่นว่าเอายามาให้กินให้มันแวบ ให้มันเหี่ยวซะก่อนแล้วจังไปเอ็กซเรย์ใหม่บัดนี้
แต่จะไปเช็คใหม่อีก
โอ
เออ
เพิ่นย้านกระดูกแตกทางในหั้นนะ
้
เพราะว่ามันมีปัญหา
โอ้เพิ่นยังสินัดไปอีกรอบสองอยู่
นัดไปอีก
เออเออ
เพราะว่ากินยามันแวบลงแล้วเพิ่นสิไปเอ็กซเรย์ใหม่เด้
โอ้เพราะว่าตอนนี้มันบวมเนาะ
แม่นแล้วอันนี้มันบวมเลย
มันบวมแล้วมันบ่เห็นเพิ่นว่า
โอ
มันบวมมันบ่อยาก้เห็น
โดย กินยาเบิ่งก่อนเนาะซะ
กินยาเบิ่งก่อนน่ะมันแวบลงไปแล้วเพิ่นสิไปเอ็กซเรย์เบิ่งใหม่มันมีปัญหานำโตกระดูกใหญ่บนโตนะ
เอ อ
โดย
เออ
เพิ่นแบบคือขี้เหงื่อเข้าตาเฮานี่นะเพิ่นว่านะ
เออเพิ่นว่านะ
อื
แม่ว่าขี้เหงื่อเข้าตาน้อยๆมันหักเจ็บมันหะกันหะ
ม
เออมันถูไปถูมา
มาเด้ มันเข้าในเบ้าตัวใหญ่นะ
มันก็คือรถบัด
มื้อนี้มันบวมแล้วก็เลยบ่เห็นคักเนาะ
ว่าแต่มันชูนเจ็บโลดนะ
เออมันก็คือมันว่า
มันมีแนวนั่นเด้
อืม
อ่ะซะเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะแล้วจังสิได้กินยา
มันสิได้เสียเงินอีกอยู่บ่ซั่นนี่ว่าจะมากินยานี่อยู่
เออ
ทางนี้กินมาสั่งเด้นี่เนาะ
เช้าอาทิตย์แล้วมันเสีย
กินส้ม
หมักยมเนาะ
พี่น้องยมก็มาคำปอก
หมักยมใช้สะแจวมีหยัง
แก้วแม่เกลือ
แม่นเกลือโอ้สบายเนาะบ่ยากเนาะแจว
คักเนาะกินมากระป้อเนาะ มากระป้อเลยกินคักเด้อ
เออ
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะมื้อนี้ก็ไป พาปู่ไปหาหมอแล้วก็ ขากลับมาก็ซื้ออันน่ะ อันท่อเฮ็ดหม้องเก็บน้ำมาเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ได้ไปได้ก็ได้ซื้อมาเลยเนาะโดยก็พาปู่ไปหาหมอเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าเป็นข้ออักเสบไปสองเทื่อแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มื้อนี้ไปนะมันบวมก็ยังบ่แล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังสินัดไปอีกอยู่เนาะรอบหนึ่งเพิ่นว่าให้กินยาเบิ่งก่อนแล้วก็กะว่ามันยุบแล้วก็สิได้ไปตรวจคืนอีกเทื่อนึงเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าข้ออักเสบพ่อพี่น้องเอ้ยโดย กินยาเบิ่งก่อนเนาะ ก็เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็ได้เอาท่อเอาหยังลงแล้วเนาะตอนนี้ก็สิขอโตวไปเฮ็ดกินก่อนเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดกินข้าวรอบเที่ยงก่อนและสาวกินค่ำก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทั้งสาวกินค่ำก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี